องสาม สองสาม กล่องสุ่มปริศนา มันเป็นคนเปิด ผู้ใดคุบแล้วผู้นั้นก็คือใดเด้อเอาท่าที่เจ้าของถนัดเด้อ
เออ
ผู้ใดคุบก่อนใดก่อนเด้อ
เออ
มา หนึ่ง สองสาม
มามา
ไปกล้องรถ
เอากล่องนู้นกล่องนู้น
เอาสลับหน่อยสลับหน่อย
เอากล่องนี้กล่องนี้
ผูกมือกู
เอากล่องนี้ เอากล่องนี้
เอากล่องนี้นะ
เอาแล้วนะ
หนึ่ง
สาม
สองสาม
เอากล่องต่อไปกล่องต่อไป
ไปกล่องถัด
ต่อไปได้จริงได้จริง
กล่องถัดไป
มามามา
หนึ่ง สองสาม
ได้เลยได้เลย
ขี่อีกแล้ว จบไปแล้วค่ะกล่องสุ่มปริศนา
กูได้เลย
กิจกรรมสนุกสนานเล็กๆน้อยๆในครอบครัวค่ะพี่น้องไปแล้วจ้าเอาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย สวัสดีค่ะ